สวัสดีครับ ผมนายสรกฤช บุญเผื่อนครับ และ
โชษิตา หงษ์วิจิตรค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับระบบขายนะคะ โดยระบบขายเนี่ยจะแบ่งด้วยกันทั้งหมด 5 เฟสนะคะ เฟสที่ 1 นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับการวางแผน โดยจะเริ่มต้นจาก Gantt chart นะคะ จะแบ่งด้วยกัน 5 เฟสดังนี้ เฟสที่ 1 จะเป็นเกี่ยวกับการวางแผน โดยจะมีอยู่ 2 ขั้นตอน คือ 1 Gantt chart และ PERT chart จะใช้เวลา ทั้งหมด 7 วัน ตั้งแต่วันที่ 17 กันยายน ถึง 23 กันยายน ในขั้นตอนที่ 2 จะเป็นเกี่ยวกับ flowchart จะใช้ระยะเวลาทั้งหมด 7 วัน ตั้งแต่วันที่ 17 กันยายน ถึง 23 กันยายน เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนในเฟสที่ 2 คือวิเคราะห์ระบบจะใช้ระยะเวลาทั้งหมด 7 วัน ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม ถึง 7 ตุลาคม ในเฟสที่ 3 คือการออกแบบจะใช้ระยะเวลาทั้งหมด 7 วัน ตั้งแต่วันที่ 12 พฤศจิกายน ถึง 18 พฤศจิกายน ในส่วนของขั้นตอนต่อไปคือการแก้ไขระบบ จะใช้ระยะเวลาทั้งหมด 7 วัน คือตั้งแต่วันที่ 19 พฤศจิกายน ถึง 25 พฤศจิกายน ในส่วนของเฟสที่ 4 คือคู่มือใช้งานจะใช้เวลาทั้งหมด 12 วัน ตั้งแต่วันที่ 19 พฤศจิกายน ถึง 30 พฤศจิกายน และในส่วนสุดท้ายนะคะ คือเฟสที่ 5 จะเป็นในส่วนของการ present จะใช้ระยะเวลาทั้งหมด 1 วัน คือวันที่ 1 ธันวาคมค่ะ ในส่วนของหน้านี้จะเป็นเกี่ยวกับตารางค่าใช้จ่ายต่างๆ ดังนี้นะคะ Secretary เนี่ยจะอยู่ที่ 2,400 บาท Support จะอยู่ที่ 18,450 บาท โปรแกรมเมอร์จะอยู่ที่ 11,200 บาท แอดมินจะอยู่ที่ 36,800 บาท และดีไซเนอร์จะอยู่ที่ 3,000 บาท โดย ค่าใช้จ่ายรวมทั้งหมดจะอยู่ที่ 71,850 บาทค่ะ
โอเคนะครับวันนี้มาถึงเฟสที่ 2 อันนี้จะเป็นของตัว Data Flow Diagram ซึ่งอันนี้จะเป็นขั้นตอนในการค้นคว้าข้อมูลและวิเคราะห์ในระบบการขาย จะทำเป็นรูปแบบของ Data Flow Diagram ครับ อันนี้จะเป็นของ Context Diagram ซึ่งมันจะมี เริ่มจาก Sales Study ระบบการขาย ทำการส่งไปให้ลูกค้า ลูกค้าทำการชำระเงินเสร็จปุ๊บ ลูกค้าก็ทำการสั่งซื้อ หลังจากนั้นก็จะส่งไปให้ Manager เพื่อเช็คว่าไอ้สินค้าที่ขาย report เนี่ยเข้าไปหา Manager จากนั้น Manager ทำการส่งออก ก็คือเป็นสินค้าการขายให้ตัวกลาง และตัวกลางก็ส่งให้พนักงาน เกี่ยวกับข้อมูลลูกค้า และพนักงานก็ทำการส่งกลับไป คือการเช็คตัวข้อมูลรายงานของสินค้านั้นครับ อันนี้จะเป็นหน้าตัวไดอะแกรมศูนย์นะครับไดอะแกรมศูนย์ก็เริ่มจาก Management System และทำการบันทึกข้อมูลในตัวบันทึกข้อมูลสินค้าครับ และหลังจากนั้นก็เข้าไปที่ Sales System Sales System ก็ทำการส่งไปที่ลูกค้า เพื่อทำการทำ รายงานใบเสร็จสินค้า และลูกค้าทำการชำระเงิน และทำการ บันทึกข้อมูลไปที่ Sales Data Sales Data จากนั้นก็เข้าไปที่ Export เพื่อเอารายงานสินค้าการขายรายงานนั้น ไปให้ Manager Manager ก็จะส่งกลับมาสินค้าการขายเข้าไปที่เช็คตัวสินค้า ก็คือตัว Data จากนั้นสินค้าเนี่ยจะไปส่งให้ Export เพื่อ Export จะไปส่งให้กับพนักงาน ของตัวเล่มรายงานครับ
ในส่วนต่อมานะคะ เป็นในส่วนของเฟสที่ 3 คือการออกแบบดีไซน์ ในหน้านี้จะเป็นเกี่ยวกับการออกแบบเวอร์ชันแรก ที่ออกแบบมาในรูปแบบของบนแอปพลิเคชันบนมือถือค่ะ ในหน้าต่อมาจะเป็นเกี่ยวกับการออกแบบเวอร์ชันปัจจุบัน คือการออกแบบมาในรูปแบบเว็บไซต์นะคะ ในส่วนของหน้านี้จะเป็นเกี่ยวกับ Database นะคะ เริ่มต้นด้วยหน้าแรกจะเป็นเกี่ยวกับหน้า Login จะเก็บข้อมูล Username และ Password ต่อมาจะเป็นเกี่ยวกับ หน้า Register จะเก็บข้อมูล ชื่อ นามสกุล Username Password เบอร์โทร และที่อยู่ค่ะ ในหน้าต่อมาจะเป็นหน้าของสินค้า Database จะเก็บข้อมูล รหัสสินค้า ชื่อสินค้า จำนวนของสินค้า และราคาของสินค้า ส่วนต่อมาจะเป็นของหน้าคลังสินค้า จะเก็บข้อมูล วันที่ รหัส ชื่อ และจำนวนของสินค้าค่ะ ในหน้าต่อมาจะเป็นการเก็บข้อมูล ของลูกค้านะคะ โดยจะเก็บ ด้วย รหัส ชื่อ เบอร์โทร และที่อยู่ และหน้าสุดท้ายจะเป็น ใบเสนอราคาจะเก็บข้อมูลด้วย รหัส ชื่อ วันที่ของเอกสาร วัน ที่เอกสาร และวันกำหนดส่งค่ะ
โอเค ส่วนต่อมานี้จะเป็นตัวเฟส4กับเฟส5เราจะจัดทำเป็นรูปแบบคู่มือการใช้งานของตัวโปรแกรมครับ หน้าแรกนี้จะเป็นหน้าล็อกอินนะในการเข้าสู่ระบบ username และ password โดยโปรแกรมในการออกแบบในการที่เราใช้ออกมาตั้งรหัสเองในการเข้าสู่ระบบ ส่วนนี้จะเป็นหน้าเมนูหลักนะครับ หน้าเมนูหลักเนี่ยจะเป็นเหมือนตัว shortcut ในการเข้าลิงก์เมนูต่างๆ ภายในตัวโปรแกรมนะครับ ซึ่งอย่างแรกก็จะมีข้างบนจะเป็น tab bar ตรงนี้จะเป็นชื่อโปรไฟล์ หน้าสินค้า หน้าออเดอร์ คลังสินค้า และรายงานครับ จากหน้าเมนูหลักเข้ามาทางสินค้านะครับ อันนี้จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้า เช่น รหัสสินค้า ชื่อสินค้า และราคา สามารถตั้งปุ่มบวกลบได้ สามารถ search ได้ สามารถแก้ไขหรือ edit หรือลบทิ้งได้ครับ หน้าต่อมาจะเป็นคลังสินค้า จะเป็นรายงานปริมาณของสินค้าทั้งหมดของสต็อก และสถานะสินค้าตามประวัติสั่งของออเดอร์ผู้ใช้งาน มันจะโชว์รายละเอียดสินค้าเหล่านั้น และจะแจ้งเตือนว่าสินค้านั้นจะหมดเพื่อวางแผนเคลียร์สต็อกได้ทันที ก็จะระบุพวกลำดับวันที่รหัสสินค้า ภาพ ชื่อสินค้า การเข้าการออก และคงเหลือครับ ส่วนต่อมาตัวออเดอร์ ลูกค้าสามารถสั่งซื้อสินค้าเพื่อทราบว่าสินค้าเหล่านั้นซื้อมาวันไหน เวลาไหน จัดการออเดอร์ได้ตามคิว ก็จะระบุวันรหัสชื่อของลูกค้าจำนวนราคาและสถานะ ว่าเป็นรูปแบบชำระแล้วหรือกำลังส่ง และมีช่อง search ชื่อออเดอร์ลูกค้าได้ครับ อันนี้จะเป็นหน้าตัว report สามารถดูกราฟแท่งเป็นปุ่มรายงาน สามารถกดปุ่มเป็นบอกยอดขายได้ มาหน้าตรงยอดขายสินค้านะครับ ก็จะบอกตารางว่าสรุปยอดขายในแต่ละเดือน จะระบุวันที่สมาชิกคนนี้และยอดขายประจำเดือน และรวมยอดทั้งสิ้น ระหว่างวันที่เท่าไหร่ เราก็ต้องกดแสดงออกมา อันนี้หน้ารายการสินค้าที่ยอดขายที่ดีที่สุดของเราจะมี top 4 นะครับ ซึ่งมันจะแบ่งออกมาเป็นลำดับ 1 2 3 4 รูปภาพ รหัสสินค้าที่ขายดี และจำนวนสินค้าที่ขายได้ไปได้เท่าไหร่ครับ อันนี้จะเป็นข้อมูลลูกค้าในการจัดเก็บข้อมูลเกี่ยวกับเพื่อมุ่งหวังในการจะทำให้พนักงานขายกำหนดกลยุทธ์ในการขาย เพื่อเสนอการขายอย่างมีประสิทธิภาพ พวกข้อมูลชื่ออายุและเบอร์ลูกค้าครับ จะมีพวกชื่อลูกค้าเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ของคุณลูกค้า สามารถกดแก้ไขได้หรือลบทิ้งได้นั่นเอง ส่วนใบเสร็จเนี่ย ก็จะออกแบบให้ลูกค้าได้เช็คได้ถูกต้องว่าใบเสร็จออกมาตรวจสอบเอกสารเพื่อความถูกต้องในการจ่ายบิลต่างๆเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ก็จะมีช่องให้ปุ่มแสดงใบเสร็จ บันทึกข้อมูลและยกเลิก cancel ได้ รหัสสินค้า ชื่อค้นหาลูกค้า และระยะการขายภายในวันกี่วันเอกสาร วันออกเอกสาร วันกำหนดส่ง รายการสินค้า รวมเงินจุดสุทธิแล้วแบ่งเป็นหน้าหน้าซ้ายขวา หรือ สามารถเลือก ไฟล์ออกแบบเป็นใบเสร็จในรูปแบบ PDF ก็ได้ครับนี่จะเป็นใบเสนอราคานะ จะเป็นหน้ารายละเอียดของระบบในการทำออกแบบเสนอสินค้าของข้อมูลทั้งหมดที่จะดึงออกมาพิมพ์ ก็จะแสดงหน้าใบเสนอราคา บอกสาขาที่อยู่เบอร์โทร แสดงชื่อผู้พิมพ์ แสดงเลขเอกสาร วันส่งสินค้า วันออกเอกสาร และวันพิมพ์นะครับ อันนี้คือระบบการขายของพวกเราครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ